COREBALLX สวัสดีครับ COREBALLX ครับ สวัสดีทุกช่องทางครับ กลับมาประจำการนะห้องเดิมนะฮะหลังจากที่ ข่าวสารต่างๆดูเงียบๆไปนะครับ ก็เลยต้องขออนุญาตขอตัวไปประกอบอาชีพ <laughs> ไปตามที่ต่างๆนะฮะ แต่ระหว่างที่มีอยู่เนี่ยก็มีอัปเดตข่าวสารบ้างนะครับ ลงในแฟนเพจนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไปกดติดตามแฟนเพจ COREBALLX นะครับ กันเยอะๆเลยนะอันนี้เน้นๆเลยขอเยอะๆนะครับแฟนเพจ COREBALLX ลิงก์อยู่ใต้คลิปฝากด้วยเพื่อเป็นกำลังใจครับ เมื่อนักเตะเก่าไป นักเตะใหม่ต้องมาแล้วนะฮะเรามีความตื่นเต้นกันในซัมเมอร์นี้ เพราะว่ารู้อยู่แล้วลิเวอร์พูลเสริมทัพแน่นอนแล้วก็คงจัดหนักเลยแหละ ไปอยู่ในช่วงสร้างทีมผลัดใบ เราตื่นเต้นกับการได้มิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามาแทนที่ที่จากไปปลดระวางกันไป เราก็ได้เห็นแล้วทิศทางการเสริมความแข็งแกร่งสร้างอนาคตกับทีมในยุคต่อไปอย่างน่าตื่นเต้น นักเตะก็2รายเข้ามาก็โอ้โหดีกรีระดับแชมป์โลกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็เป็นเจนใหม่ ตื่นเต้นได้มา2แล้วก็รอไปอีกนิดนึง แม้ว่ารอยังไม่มีความเคลื่อนไหวก็ยังดี แต่ในสัปดาห์หลังเนี่ยหลังจาก pre-season กลับกลายเป็นว่าข่าวที่แรงมา แล้วก็กลบกระแสนักเตะใหม่ ก็คือลิเวอร์พูลมีข่าวกับ 3 นักเตะ senior ตัวเก๋าเป็นกำลังหลักของทีมด้วยเตียโก อาคันโทรา จอร์แดน เฮนเดอร์สัน และฟาบินโญกำลังจะย้ายออกไป มันกลบข่าวนักเตะใหม่เรียบร้อยเลย <laughs> ในไม่กี่วันก่อนหน้านี้และที่ร้อนแรงที่สุดก็คือฟาบินโญฮะซึ่งผมคิดเลยว่าคนเนี้ยอยู่กับทีมแน่นอน แล้วก็ยังมีอนาคตยังอยู่ในแผนการทำทีมอยู่ แล้วยังไงก็แล้วแต่มีโอกาสได้ลงมากกว่า2คนนั้นเยอะ เยอะแน่นอน นะครับกลับกลายเป็นว่ามีข่าวที่จะไปก่อนใคร วันนี้ก็ได้ติดตามจากลุงเจมส์เพียสเนี่ยมาก่อนนี้เรียกว่าเป็นลำดับต้นๆของการเรียกว่ารายงานข่าวสายหงส์ตัวต้นๆเลย นะครับตอนนี้ไปอยู่ที่แอตเลติกผมก็เห็นเขาโพสต์แล้วก็เข้าไปตามอ่านเนื้อหาก็สรุปง่ายๆก็คือเขารายงานว่าฟาบินโญฮะซึ่งมีข่าวกับอัลอิติฮัดมาก่อนหน้านี้มีกี่วันเนี่ยนะฮะกำลังจะย้ายทีม เขาบอกว่าฟาบินโญไม่ได้เดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมต่อที่เยอรมันกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลซ้อม pre-season เปิดมา1สัปดาห์เสร็จแล้วก็บินไปเก็บตัวที่เยอรมันแล้วก็มีเกมอุ่นเครื่องเตรียมอยู่ฟาบินโญไม่ได้เดินทางไปเขาบอกว่าฟาบินโญมีเงื่อนไขที่ตกลงกันได้ระหว่างเขากับอัลอิติฮัดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและตอนนี้ก็ได้ยื่นข้อเสนอมาแล้วลิเวอร์พูลก็รับข้อเสนอค่าตัว40ล้านปอนด์เรียบร้อย แต่เฮนเดอร์สันเนี่ยก็มีข่าวเช่นเดียวกันนะครับในไม่กี่วันก่อนหน้านั้นใกล้เคียงกันนี่แหละเฮนเดอร์สันมีข่าวกับอัลอิติฟากทีมของบอส สตีเวนเจอราร์ดที่ไปเปิดตัวเป็นกุนซือหมาดๆเลยนะฮะในลีก ซาอุโปรลีกเนี่ยนะฮะเรียกว่าอยากได้ตัวกัปตันจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็ข่าวออกมาโอ้โหเป็นที่ฮือฮาว่าให้ค่าเหนื่อย 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์บ้าไปแล้ว นะครับเราก็มีการ วิเคราะห์การพูดกันถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ข่าวนี้ฮะย้อนกลับมาข่าวนี้ที่เจมส์เพียร์สบอกว่า จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ยังคงไปเข้าแคมป์ในเยอรมันกับลิเวอร์พูลต่อไปแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจอร์แดนเฮนเดอร์สันตกลงสัญญาส่วนตัวกับอัลอิติฟากได้แล้วก็ตามแต่ติดที่การเจรจาของ2สโมสรยังไม่ลงตัวคล็อปก็เคยบอกว่าราคาค่าตัวต้องมีราคาอย่างน้อยๆก็40ล้านปอนด์50ล้านปอนด์อยู่ราวๆนี้ก็ตามนั้นรอตกลงราคากันได้แต่ระหว่างนี้ ยังไม่เสร็จสิ้นก็ทำตามหน้าที่ครับก็บินไปทำหน้าที่กัปตันทีมใน แคมป์ pre-season ที่เยอรมันต่อ และเจอร์เก้นคล็อปก็เคยพูดไว้ว่าเขามักจะไม่ฝืนใจใครถ้าใครอยากย้ายขอแค่ว่ามีข้อเสนอที่ดีสำหรับสโมสรมากองไว้และมีเวลาเพียงพอสำหรับการเตรียมตัว นะฮะก็จะไม่ปิดกั้น ก็ตามนั้นคงรอดีลกันเสร็จเรียบร้อย นะครับก็คงประกาศกันนะรอให้ลงตัวเมื่อไหร่ก็เหมือนนั้นนะ2รายกำลังจะไปนะครับแบบนี้น่าจะเปิดพื้นที่เปิดโอกาสแล้วก็ดีลที่กำลังจะเข้าเนี่ยที่รีรออยู่เนี่ยน่าจะชัดเจนและก็รวดเร็วมากขึ้นเพราะนี่จะอุ่นเครื่องแล้วนะฮะรายงานข่าวบอกว่าข่าวของโรมิโอลาเวีย ยังคงดีลกันอยู่แม้ว่าราคายังแรงกดไม่ลงเป้าหมายอื่นๆเริ่มวนเวียนกลับมาอีกแล้วชื่อเดิมๆครับเมื่อไม่กี่วันมอเสส ไกเซโดมีข่าวเข้ามาเจมส์เพียสบอกว่าไม่ได้เป็นตัวเลือกที่จริงจังคาดว่าน่าจะไปเชลซี และชื่อของโซเฟียนอัมราบัตไลอันกาเวนเบิร์ชแล้วก็คาวินฟิลิปกลับมาผงาดอีกรอบนึงบอกว่า list นี้อยู่ในข่ายการพิจารณา นี่คือ อัปเดตข่าว โดยเจมส์เพียสจาก The Athletic แม่ผมติดนิดนึงว่า เป็นอะไรที่ไม่คาดคิดนะ อยู่ๆจะไปมีข่าวถึง3ตอนนี้มี2คนเนี่ย แน่ๆ ก็น่าเสียดายนิดนึงถ้ายังอยู่ครบนะ ไม่ว่าใครจะได้เป็นตัวหลักจะได้เป็นที่อะไรอยู่ในแผนทำทีมจะได้ลงมากน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ายังอยู่นะเป็นตัวหมุนเวียนคอย support เด็กๆนะ โอ้โหมันจะปึกมากกลางนี่แก้ปัญหาได้เยอะเลยเราก็จะเทไปแก้ปัญหาเกมรับกันผมว่าเป็นอะไรที่มันดีขึ้น ทีนี้ไม่ได้แล้วต้องอุดกลับมาแก้ปัญหากองกลางกันเป็น senior ที่คอยดูแล น้องๆเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงน้องๆเนี่ยไม่อยู่2รายโดยเฉพาะกัปตันทีมเนี่ยโอ้โหผมว่า มันเป็นอะไรที่ เสียดายอะแต่ว่า3รายใครจะอยู่ใครจะไปมีผลอะไรอย่างไร มากน้อยแค่ไหน ก่อนนี้มีข่าวกับเตียโกอาคานโดรามีแววย้ายออกมีหลายทีมสนใจแม้แต่มีข่าวกับบาร์ซ่าทีมเก่า หลายคนมองว่าอ่ะโอเคมันก็คงได้เวลาแล้วล่ะด้วยสภาพร่างกาย ซีซั่นก่อนนี้ก็รักษาตัวมากกว่าเล่น เป็นดีลที่เกิดขึ้นได้รายนี้คนมองแล้วว่า ไม่น่าส่งผลกระทบต่อลิเวอร์พูล ส่วนพอเวลามีข่าวกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันรายนี้เสียงเริ่มแตก แต่ก็ส่วนใหญ่นะที่บอกว่าก็โอเคก็เห็นว่า สมควรแก่เวลา แล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันเองก็โรยราไปเยอะแล้วจริงๆแล้วเรื่องราวเก่าๆมันก็กลับมาอีกว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเป็นนักเตะที่แบบ skill ธรรมดานักเตะธรรมดา นะฮะคนหนึ่งมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแค่มีลูกขยันแต่ก็มีอีกมุมนึงก็ออกมาพูดบอกว่าเฮ้ยนึกถึงสิ่งที่เขาทำกับทีมนี่เขาทุ่มเทสุดๆนะทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัดเป็นตัวอย่างที่ดีทั้งในสนามนอกสนามให้กับ เด็กๆส่วนใหญ่ลงความเห็นแล้วก็ยังอยากได้ดีกว่านี้อยากได้ดีกว่าที่มีอยู่จอร์แดนเฮนเดอร์สันตอนนี้เวลตันไปแล้วแต่ถ้าอยู่ผมว่าดีเป็นกัปตันทีมนะแล้วสามารถเป็นตัวหมุนเวียนได้ดีอยู่ นะโดยความเป็นความมุ่งมั่นเป็นผู้นำของทีมยังคงจำเป็นและสำคัญมากแต่ย้ายก็ไม่มีใครว่านะเพราะว่าข้อเสนอ 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หาไปที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ในโลกใบนี้แล้วจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็เป็นคนหนึ่งที่มักจะทำบุญมีโครงการต่างๆช่วยอาชีพช่วยผู้ยากไร้ต่างๆเยอะแยะมากมายอยู่ 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ กับสิ่งที่เขาทำให้กับลิเวอร์พูลในตลอดเขาอิ่มเอมแล้วกับถ้วยทุกถ้วยซอยเท้ายิกยิกชูมาแล้ว ทุกใบก็ถือว่าทุ่มเทเต็มที่ให้กับสโมสรแล้วตามเส้นทางครับก็ไม่มีใครว่ารายนี้ผมถือว่า จอร์แดนเฮนเดอร์สัน win-win แต่สุดท้ายนี่ดิมีข่าวกับฟาบินโญทั้งที่ไม่ค่อยมีระแคะระคายแล้วก็ยังมั่นใจว่าฟาบินโญไม่ไปแน่นอนน่าจะอยู่ต่อแล้วก็คงคิดว่า นี่คือแผนที่ต้องมีฟาบินโญคอยประคองเด็กรุ่นใหม่ประคองน้องๆแต่เอาเข้าจริงไปก่อนใครเลย นะครับอย่าไปคิดเลยมากนะเตะเข้ามาก็คือมาสร้างผลงานจะสร้างตำนานหรือจะสร้างชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่แล้วก็จากไปมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่ามันเหมาะสมกับเวลาหรือไม่นั่นเองตอนนี้มันก็คือเป็นช่วงเวลาของการสร้างทีมผู้เล่นรุ่นใหม่ๆอายุน้อยๆนะครับก็เริ่มเข้ามามันก็เป็นตามวัฏจักรมันก็เหมาะสมกับเวลาตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่สร้างทีมด้วยผู้เล่นรุ่นใหม่อายุน้อยๆที่ใช้การได้อีกนานเราต้อง move on ต้องมองข้ามไป แต่มันไม่ควรจะตูมแล้วหายไปเป็นชุดแบบนี้ มันควรจะผสมผสานเพื่อเข้ามาปลูกฝังเด็กรุ่นใหม่ปลูกฝังจิตวิญญาณปลูกฝังค่านิยมธรรมเนียมปฏิบัติอะไรต่างๆในธรรมเนียมของสโมสรให้กับเด็กชุดใหม่ที่เดินเข้ามานะครับไม่ควรจะไปยกชุดเนี่ย นี่ถ้าไม่รวม2คนนี้นะก่อนหน้านั้นยังมีเจมส์มิลเนอร์มีออกเลตแชมเบอร์เลนมีนาบีเกตาคนอื่นๆที่ออกไปก่อนหน้านี้อีกเอาจริงๆมองกลับไปนักเตะยุคแรกๆของคล็อป หมดแล้วนะ นี่คือ รุ่นใหม่หมดเลยนะเหลือเทรนต์คนเดียวนะ ผมว่า มันก็เสี่ยงเกินไปนะช่วงรอยต่อแบบนี้มันสำคัญมากเลยฮะต้องเรียกอะไร ต้องผสมผสานนะครับ แกนหลักยังคงอยู่เพื่อประคับประคองกันไป น่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบยกชุดนึกดูนะฮะกลางนี่ใหม่ล้วนๆลงไปโอ้โห เมื่อไหร่เคมีถึงจะตรงกันเมื่อไหร่ถึงจะจูนกันติดเมื่อไหร่จะวิธีการเล่นมันจะเข้ากันผมกลัวมากเลยว่ามันจะขาดช่วง นะครับความต่อเนื่องขาดช่วงแน่นอนเพราะว่ากลางใหม่หมด กองหน้าเนี่ย จำได้ว่ายุคสามประสานหายไปเนี่ยกว่าเด็กใหม่จะจูนกันติดเนี่ยตุปัดตุเป๋ สุดท้ายเนี่ยถ้าติอาโก้ อยู่ต่อผมว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเนี่ยแหละคือคนที่จะเชื่อมต่อคน2เจนไว้ด้วยกัน โดยความมีประสบการณ์ด้วยเป็นคนที่ใจเย็น นะฮะนี่คือเหมาะสมที่สุดจะเป็นคนดูแลคน2เจนด้วยกันให้เข้ากันได้ เอาเป็นว่าฤดูกาลนี้อาจจะเป็นฤดูกาลหนึ่งที่ลิเวอร์พูลน่าจะยังคงฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงอีกหนึ่งฤดูกาล ต้องทำใจแต่เนิ่นๆนะบรรดาแฟนบอลทั้งหลายอย่าคาดการณ์ว่าโอ้โห ไหนบอกตัวนี้ระดับแชมป์โลกตัวนั้นระดับท็อปตัวนี้ฟอร์มดีไหนบอกเจ๋งจากลีกอื่นไม่อยากให้มีคำพูดนี้ออกมาคุณต้องนึกถึงข้อนี้ก็คือมันขาดช่วงอ่ะมันขาดการสานต่อมันคือการเปลี่ยนแปลงยกชุดกว่ามันจะจูนกันติดมันใช้เวลาอย่าเพิ่งไป คาดหวังอะไรมากนักในซีซั่นนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่า เราน่าจะต้องปรับตัวกันอีกหนึ่งฤดูกาล นะครับ อาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะมีวูบวาบบ้างแน่นอนนะฮะเพราะเราขาดความต่อเนื่อง นะครับเสียดายก่อนหน้านั้นมันไปหยุดการพัฒนาไปขาดช่วงตั้งแต่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาเนี่ย นะฮะเสียดาย อย่างอาร์เซนอลเนี่ยกว่าเขาจะขึ้นมาเนี่ยเขาตุปะตุเป๋มาตั้งกี่ปีนะพอปีที่3มาเขาพังงาด ก็เหมือนเราเนี่ยนะ ไม่เป็นไร เราก็เริ่มแล้วเริ่มช้าก็ยังดีกว่าไม่เริ่มนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กด Super Thanks ได้ถ้าถูกใจเป็นการ support ช่องนะครับ support ผมแล้วก็ฝากไปกดติดตามแฟนเพจ COREBALLX ชื่อเดียวกันลิงก์อยู่ใต้คลิปผมเอาจริงเอาจังมากนะฮะทางแฟนเพจนะครับช่วยไปกดติดตามเยอะๆนะฮะ อ่ะเพื่อเป็นกำลังใจครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ
คอบอลเอ็กซ์